ในคลิปนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft ถ้าถามว่าทำไมแค่ 24 ชั่วโมงไหนตอนแรกบอกจะ100 วันก็คือ Minecraft Real Life ผมไม่เคยเล่น และที่สำคัญก็คือ Minecraft เนี่ยผมก็แทบไม่ได้เล่นเลยนะครับ เพราะฉะนั้น 24 ชั่วโมงให้รอดก่อนละกัน โอเค ถ้าใครพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลย ขอ 500 ไลค์ละกัน หวังว่าพวกเองจะดูกันนะ REXIZ SHOP ร้านจำหน่ายไอดีไก่ตัน เริ่มต้นเพียงแค่ 60 บาทเท่านั้น แถมยังมีบริการกด game pass และกดผลปีศาจอีกด้วยนะครับ เช่น map BloxFruit King Legacy All Star Last Pirate และถ้าหากว่าใครเนี่ยสนใจอยากจะเติม Robux เนี่ยทางร้านนี่ก็มีเช่นกันนะครับ สามารถไปเติมกันได้เลย ส่วนลิงก์เนี่ยก็อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับจ้าเอตัวเองกำลังมองหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหมล่ะตรงร้านนี้เลย LAWA BUX ร้านเติม Robux ระบบ VIP Server สุดคุ้ม rate 7แถมยังมีบริการกด game pass และกดผลปีศาจ map ต่างๆ rate 10 อีกด้วยนะ เช่น map BloxFruit King Legacy All Star Anime Fighter Shindo Life และ Anime Punching Simulator แถมยังมี Toy Code อีกด้วยนะ ลิงก์อยู่ข้างล่างนี้เลย
戦えなかった二つがこだまる二つは滅ぶ壊せる壊せない狂える狂えないあなたを汚すよ。揺れた歪んだ世界にただ僕は透き通って見えなくなって見たがないで僕。
เปิดเกมเข้ามาสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการสร้าง map ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อ map ว่าอะไรก็เลยนึกว่าในเมื่อเราก็คิดอะไรไม่ออกก็เหมือนใครคนหนึ่งนั่นแหละนะครับผมก็เลยตั้งชื่อไปเลยอย่างนี้นะครับให้มันสมกับการที่ผมเนี่ยคิดไม่ออกแล้วเมื่อเราตั้งชื่อเสร็จแล้วเนี่ยก็กด create ไปเลยละกันเมื่อสร้าง map เสร็จแล้วเนี่ยเข้ามาข้างในก็มีแต่ปลานะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องเดินไปทางไหนก่อนนะเพราะผมก็เพิ่งเล่น Minecraft ครั้งแรกอันที่จริงก็ว่าครั้งแรกก็ไม่ได้หรอกนะเพราะนี่คือ Real Life นะครับปกติผมก็เล่น Minecraft ปกติแหละแต่ว่า Minecraft Real Life ผมไม่เคยเล่นโอเค อย่างแรกที่เราต้องทำใน Minecraft Real Life เนี่ยก็คือการหา gravel หรือว่าอะไรไม่รู้อะเห็นเขาบอกว่าตะกั่วใช่ปะ <laughs> โอเค ก็คือแร่ตรงนี้นะครับผมเนี่ยก็ต้องมาขุดนั่นเอง จนกว่าผมเนี่ยจะได้ flint ออกมานั่นเองนะครับ โอเค ก็ขุดต่อไปปึ๊บได้สักอันอย่างว่าเนี่ยได้มาแล้วอันหนึงนะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับผมก็ต้องหาอีกนะครับจำนวนหลายอันเลยทีเดียวนะ แล้วค่อยเอาไปกระเทาะกับหินนะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะเอามา craft ของต่างๆ นั่นเองในตอนที่เราเนี่ยเพิ่งเริ่มเกมมาแรกๆนะ และเมื่อผมได้แร่ flint มาจนพอแล้วเนี่ยผมก็ต้องเดินหาสิ่งที่เรียกว่าหินก่อนนั่นเองนะครับเพื่อที่จะเอาไปกระเทาะนะ ว่าแต่ทำไมไอ้งัว2ตัวนี้มันถึงรูปร่างเป็นอย่างนี้วะเนี่ยมีขาวๆติดด้วยสงสัยน่าจะเป็น night vision หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ก็ขอเดินทางหาหินก่อนละกัน ตอนนี้คือไม่พบหินเลยนะครับเจอแต่ gravel เต็มไปหมดเลย และในขณะที่ผมเนี่ยกำลังเดินออกตามหาหินเนี่ยผมก็ได้เจอกับอารยธรรมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่ข้างในเนี่ยก็มีแต่เสียงซอมบี้เต็มไปหมดเลย ดูเหมือนว่าถ้าเราเข้าไปเนี่ยคงจะตายแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังไม่ยุ่งกับมันเลยละกันนะครับเราไปหาหินของเราต่อดีกว่าออกเดินทางตามหาหินต่อเลยว่าแต่หินมันอยู่ไหนวะเนี่ยมองไปทางไหนก็มีแต่ป่าแล้วก็น้ำเต็มไปหมดเลย จากนั้นผมก็ได้ออกเดินทางขึ้นมาบนบกแล้วก็เดินทางเข้าไปในป่าต่อนะครับและในที่สุดเนี่ยผมก็ได้เจอกับสิ่งที่มีชื่อว่าหินสักทีนะครับเกิดมาเหมือนไม่เคยเห็นหิน จากนั้นนะครับผมก็ไม่รอช้าเลยนะที่จะเอา flint เนี่ยไปกระเทาะกับหินนะครับแล้วก็ได้เศษ flint มาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ ต่อไปเนี่ยผมก็ต้อง craft เป็นในเรื่องของมีดสั้นก่อนนะครับเอาละกินน้ำนิดนึงแล้วก็ติดพิษน้ำด้วยน้ำไม่ค่อยสะอาดเลยการที่เราจะทำมีดสั้นได้เนี่ยเราก็ต้องมาขุดต้นไม้นะครับเอาที่จริงไม่ใช่ต้นไม้หรอกนะครับแต่มันเป็นใบไม้นะเพื่อเราเนี่ยจะได้ stick drop ออกมาจากใบไม้นั่นเองเมื่อเราได้ stick มาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมา craft เป็นในเรื่องของมีดสั้นนะครับก็ craft ง่ายๆเลยตอนนี้ก็ได้มีดสั้นมาจากนั้นนะครับผมเนี่ยก็ต้องทำการตัดหญ้าต่อนะครับเพื่อที่จะหาไฟเบอร์นะหรือว่าเชือกหรือว่าเถาวัลย์อะไรสักอย่างนึงนั่นแหละนะครับโอเคเอาเป็นว่าขอหาไฟเบอร์สักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับหาไม่ยากนะครับตีไปตีมาเนี่ยก็ drop ออกมาแล้วนะหาง่ายๆเลยเมื่อเราได้ไฟเบอร์มาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมา craft เป็นในเรื่องของแผ่น string นะครับหรือว่าเชือกนั่นแหละนะโอเคพอเราได้เชือกมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมา craft เป็นในเรื่องขวานกันต่อเลยนะครับไม่งั้นเราเนี่ยจะไม่สามารถตัดต้นไม้ได้นะในตอนนี้นะครับเราก็ได้ขวาน flint มาเป็นที่เรียบร้อยละเดี๋ยวนะน้ำมัน Enderman อย่าเข้าไปใกล้มันนะครับเดี๋ยวตายเมื่อกี้มีการขึ้นเตือนตรงหน้าจอด้วยนึกว่า Slenderman ซะละรู้สึกว่าตอนนี้เราจะเจอน้องหมูนะครับก็ขอเนื้อหน่อยละกันหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์สิ่งมีชีวิตสุดน่ารักอย่างหมูลงไปนะครับและในขณะที่ผมเนี่ยกำลังตัดต้นไม้นะครับก็มีสิ่งมีชีวิตประหลาดนะครับโผล่ออกมาจากต้นไม้เฉยเลยอันที่จริงจะเรียกว่าโผล่จากต้นไม้ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเนี่ยเดินออกมาจากป่านะถามว่าถ้าผมเจอแบบนี้ผมจะอยู่ไหมหือไม่นะครับผมก็ไม่อยู่นะเกียร์หมาหนีเหมือนกันนะครับในเมื่อเราตัดตรงนู้นไม่ได้นะครับเราก็มาตัดตรงนี้แทนเลยละกันนะครับเหลี่ยมเอานี่นะตัดเข้าไปเลยนะครับสลับต้นแรกนี่ก็ขอไปก่อนเลยนะจ๊ะก็มีลูกโอ๊กตกลงมาด้วยนะครับหรือว่าผลไม้อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละจากนั้นเราก็ได้กิ่งไม้แล้วก็ท่อนไม้มาด้วยนะครับต้นเดียวเดียวคงไม่พอนะครับมาเอาอีกต้นหนึ่งแล้วกันนะครับโลภมากและเมื่อเราได้กิ่งไม้แล้วก็ท่อนไม้มามากพอแล้วนะครับสิ่งต่อไปที่ผมจะทำเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโง่เลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ย craft ไม้แปรรูปไม่เป็นนั่นเองนะผมก็เลยตัดสินใจเอาไม้เนี่ยมาวางนะครับแล้วก็ขวานเนี่ยเฉาะลงไปนะสรุปก็คือเอาแมงได้เฉยเลยเมื่อผมรู้วิธีแล้วเนี่ยผมก็สับไม้ไม่ยั้งกันเลยทีเดียวนะครับถึงจะสับผิดสับถูกบ้างก็เถอะนะครับแต่อย่างน้อยก็ได้สับแล้วนะอย่างน้อยก็เรียนรู้อะโอเคครับผมก็สับแบบรัวๆกันเลยทีเดียวนะตอนนี้สับเข้าไปสับเข้าไปอีกทีหนึ่งแล้วก็สับอีกนะครับในตอนนี้รู้สึกว่าไม้เนี่ยก็จะหมดไปที่เรียบร้อยละพอได้ไม้แปรรูปมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็ไม่รอช้าเลยนะครับที่จะ craft โต๊ะ craft นะเป็นสิ่งสำคัญมากเลยในการเอาชีวิตรอดเนี่ยแล้วเมื่อเราได้โต๊ะ craft มาแล้วเนี่ยผมก็ทำการ craft ไปในเรื่องของขวานไม้เลยนะครับเพราะว่าขวานไม้เนี่ยจะทำให้เราตัดไม้ได้อย่างรวดเร็วนะครับหวังว่านะผมก็ได้ทำการ craft มานั่นแหละเดินมาสักพักหนึ่งเหมือนจะเจอกับบ้านเล็กๆบนเนินนะครับจากนั้นเนี่ยไม่ได้เข้าบ้านนะตัดต้นไม้ก่อนนะครับหิวต้นไม้มากเลยในตอนนี้รู้สึกว่าใกล้จะมืดแล้วด้วยนะครับเอาละขอตัดต้นไม้ต้นนี้เสร็จแล้วก็เข้าบ้านเลยละกันนะครับหวังว่าจะมีเตียงให้เรานอนนะว่าแต่ทำไมต้นไม้ต้นนี้มันตัดนานกว่าปกติวะเนี่ยหรือว่าต้นมันใหญ่เกินไปนี่ก็ช่างมาเถอะนะครับเพราะว่ายังไงเนี่ยเราก็ตัดได้เหมือนเดิมนั่นแหละแต่ก่อนที่จะเข้าบ้านเนี่ยก็ขอมาโดไฟหลังบ้านหน่อยละกันนะครับโดไปสักท่อนหนึ่งนะเผื่อได้ใช้จากนั้นก็มาเฉาะหัวไก่ต่อเลยนะครับพานจริงๆเลยเราเนี่ยเฉาะเข้าไปอีกตัวหนึ่งไม่รู้ว่าแถวนี้มีไก่อีกไหมนะครับก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับก็ขอเฉาะต่อเลยละกัน ได้เนื้อไก่มาเยอะพอสมควรนะครับเข้ามาในบ้านเนี่ยก็เจอเตียงกับกล่องเก็บของนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะเพราะว่าขี้เกียจครับเตียงขี้เกียจที่จะเดินหาแกะแล้วเหมือนกันส่วนในกล่องเก็บของเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับมีไข่ไก่ขนมปังแล้วก็พรัวผมก็เลยทำการหยิบขนมปังออกมาแล้วก็กินรองท้องสักหน่อยนะครับจากนั้นก็มา renovate บ้านกันก่อนเลยเมื่อทุกอย่างพร้อมหมดแล้วเนี่ยผมก็ได้ทำการวางโต๊ะ craft นะครับและก็ได้ทำการ craft สิ่งที่มีชื่อว่าดาบนั่นเองนะครับถึงไม่ต้องบอกก็น่าจะรู้แล้วแหละนะเมื่อมีดาบแล้วเนี่ยก็ต้องมีที่ขุดหินนะครับโอเคครับที่ขุดหินมาละเปิดประตูไปด้วยความมั่นใจนะครับแต่ว่าท้องฟ้าเนี่ยมันก็เริ่มมืดแล้วด้วย ตอนแรกเดียวกะว่าจะนอนก่อนนะครับแต่ว่าการที่เราเนี่ยกระหายน้ำนะทำให้เราเนี่ยนอนไม่หลับนะครับผมก็เลยเตรียมตัวที่จะเดินออกไปหาน้ำกินสักนิดสักหน่อยละกันน้ำเนี่ยไม่ค่อยสะอาดเท่าไรเลยฮะแต่อย่างน้อยก็สามารถดับกระหายได้สักครู่หนึ่งละกันนะครับโอเคก็เจอไก่ด้านหน้านะครับสิ่งต่อไปที่ผมจะทำก็คือฆ่าไก่นั่นแหละนะครับก็เป็นอะไรที่ผ่านไปทั่วและเมื่อทุกอย่างพร้อมหมดแล้วเนี่ยผมก็ได้ทำการกลับเข้าบ้านนะครับตอนแรกกะจะนอนแหละแต่ว่านอนไม่หลับนะครับผมก็เลยทำการขุดแผ่นไม้นะครับหรือว่าท่อนไม้นั่นแหละแล้วก็เจาะลงไปใต้ดินใต้บ้านตัวเองนะที่ผมต้องทำแบบนี้ก็ไม่ใช่อะไรหรอกนะครับเพราะในตอนนี้หินของเราเนี่ยไม่มีเลยสักก้อนนะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยเลยจำเป็นต้องเจาะบ้านตัวเองนั่นเองนะครับเยี่ยมไปเลยในตอนนี้นะครับผมก็ได้เจอหินเป็นที่เรียบร้อยแล้วดีใจยิ่งกว่าถูกหวยซะอีกที่ดีไปกว่านั้นนะครับผมเนี่ยได้เจอถ่านด้วยโอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับขุดทีเดียวเนี่ยได้2อย่างกันเลยทีเดียวโอเคนะครับเมื่อได้ถ่านเมื่อได้หินแล้วเนี่ยก็ขอขุดต่อไปก่อนเลยละกันนะครับไม่มีอะไรหรอกขุดได้สักพักหนึ่งเนี่ยผมก็ทำการ craft ไปในเรื่องของโต๊ะ craft นะครับเพราะว่าขี้เกียจขึ้นไปชั้นบนนะและจากนั้นนะครับผมเนี่ยก็ได้เรียนรู้วิธีการ craft หินครั้งแรกและเมื่อได้หินมาแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมจะทำต่อไปเลยก็คือการ craft ที่ขุดหินต่อเลยนะครับจากนั้นนะครับผมก็ได้ใช้ที่ขุดหินนะครับเจาะไปทั่วบ้านเลยทีเดียวนะไปถึงบ้านชั้นล่างนะครับหลังจากที่ผมได้หินจนมากเพียงพอแล้วเนี่ยผมก็ได้กลับขึ้นมาบนบ้านแล้วก็นอนลงไปนะครับจบไปแล้วสำหรับวันแรกของผมนะจริงๆ24ชั่วโมงมันควรจบตรงนี้นะครับแต่ว่าไม่เอาละนะครับผมขอพากต่อเลยละกันนะเพราะว่าอัดมายาวมากๆนะครับเล่นเพลินจริงๆเลยไหมครับเนี่ยก็ขอมาสู่อากาศยามเช้าหน่อยละกันมีหมอกด้วยแต่มองไปใต้ต้นไม้เท่านั้นแหละขอกลับเข้าบ้านคืนหน่อยละกันนะครับเพราะ skeleton เนี่ยโอ้โหยิงโดนด้วยเจ็บเหลือเกินดีนะไม่โดนหัวถ้าโดนหัวนี่ตายแน่ๆเลยเอาล่ะตอนนี้ผมก็ปล่อยให้มันติดไฟตายก่อนนะครับเราค่อยออกมาข้างนอกนะตอนนี้ถ้าออกไปคงจะตายฟรีในระหว่างที่เราเนี่ยกำลังรอเจ้าโครงกระดูกตายเราก็มาคาบเตาเผากันก่อนเลยละกันนะครับเพราะว่าเราเนี่ยอาจจะได้เหล็กนะจริงๆก็มีเหล็กนั่นแหละนะครับอยู่หน้าบ้านเราเลยแต่ว่าตอนเนี่ยเราก็ยังขุดไม่ได้นะครับจากนั้นเนี่ยผมก็ขอมาส่องกระจกหน่อยละกันนะครับว่า skeleton เนี่ยมันหายไปยังนะหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้เอาที่ขุดหินเนี่ยมาลองขุดเหล็กหน้าบ้านดูนะครับสรุปก็คือขุดไม่ได้นะเพราะว่าเลเวลของเราเนี่ยยังไม่ถึงนะครับเราก็ต้องอัพเลเวลของที่ขุดก่อนนะครับถึงเราเนี่ยจะขุดหินได้ในตอนแรกเนี่ยผมก็งงนะครับว่าอัพเลเวลยังไงนะครับเพราะผมนี่ก็เป็นผู้เล่นใหม่เหมือนกันนะแต่ว่าลองผิดลองถูกไปมานะครับก็อัพได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับที่ขุดหินนะครับหลังจากที่อัพเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ได้มุ่งหน้ามาที่เหล็กหน้าบ้านทันทีเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้อยากจะได้เหล็กมากเลยแล้วเมื่อได้เหล็กมาจนหมดแล้วเนี่ยผมก็ได้ทำการเอาเหล็กทั้งหมดเนี่ยใส่เข้าไปในเตาเผาทันทีเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้อยากจะได้เหล็กนี่แหละนะครับอย่างที่ผมบอกไปจากนั้นเนี่ยผมก็ขอมาดูหน่อยละกันนะครับว่าควรจะอัพอะไรต่อดีแต่ก็ยังไม่อัพละกันนะครับเก็บไว้ก่อนเมื่อได้เหล็กมาแล้วเนี่ยผมก็ทำการ craft ไฟแช็กเป็นอันดับแรกเลยนะครับเพราะว่าการที่เราจะจุดไฟจากท็อตได้เนี่ยเราก็ต้องมีไฟแช็กนะและรู้สึกว่าตอนนี้ก็จะมืดพอดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอลองจุดหน่อยละกันแม่จุดได้ง่ายๆแบบนี้เลยเหรอแต่มันก็น่าเสียดายอยู่ตรงที่ว่าไอ้ท็อตเนี่ยเวลาเราจุดไฟเสร็จแล้วพอเราขุดมันกลับคืนเนี่ยไฟมันก็จะหายไปนะครับน่าเสียดายเอาเรื่องเลยเพราะงั้นเราจะไม่สามารถถือท็อตที่มีไฟต่อไปได้นะครับแล้วผมเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำยังไงถึงมันจะติดไฟตลอดเวลานะหลังจากที่ลองผิดลองถูกจุดไปจุดมาเนี่ยก็ทำการจุดเผาตัวเองเฉยเลยนะครับอย่างแรกที่เราจะทำในตอนนี้ก็คือการหาน้ำนะและน้ำเนี่ยก็อยู่ข้างหน้านะครับรู้สึกว่าไอ้ไฟเนี่ยจะดับยากซะด้วยอ้าวดับเฉยเลย พี่เล่นจริงๆเลยนะครับเล่นอะไรไม่รู้เรื่องอย่างน้อยก็มาแล้วนะครับก็ขอแช่น้ำแล้วก็กินน้ำหน่อยละกันพอทุกอย่างเข้าที่เข้าทางแล้วเนี่ยผมก็ได้ทำการกลับมานอนบนเตียงนะครับโอเครอเช้าอีกวันหนึ่งแล้วกันอันนี้ถือว่า48ชั่วโมงแล้วนะแต่ว่าผมเนี่ยก็จะตั้งว่า24ชั่วโมงเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับถึงมันจะเป็น2วันแล้วก็เถอะช่างมันหลังจากที่ผมได้ตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยผมก็ทำการ craft ดาบเหล็กไปเลยนะครับแต่เสียดายตรงที่ว่าเราไม่สามารถใช้ดาบเหล็กได้นะเพราะการที่เราจะใช้ดาบเหล็กได้เนี่ยเราต้องมีเลเวลของดาบเนี่ยอยู่ที่8นั่นเองนะครับก็ถือว่าเยอะเอาเรื่องเลยทีเดียวนะแต่ว่าในตอนเนี้ยเรามีแค่4นะครับผมก็เลยต้องตัดสินใจนะครับ craft ดาบหินมาใช้นั่นเองนะโอ้โหเสียดายเหล็กเอาเรื่องเลยนะครับอุตส่าห์ craft มาและในระหว่างที่ผมเนี่ยกำลังออกเดินทางเพื่อตามล่าของต่างๆนะครับผมก็นึกอะไรบางอย่างได้จนต้องเดินกลับบ้านนะครับนั่นก็คือผมเนี่ยลืมย่างเนื้อไว้นั่นเองนะครับโอเคกลับมาย่างเนื้อเป็นไงสุดยอดไปเลยนะครับสุดยอดพ่อครัวย่างเนื้อไว้ก่อนละกันและเมื่อทุกอย่างพร้อมหมดแล้วเนี่ยผมก็ทำการเดินไปที่บ้านร้างเป็นอันดับแรกเลยนะครับแต่พอมาถึงเนี่ยกลับไม่มีอะไรเลยที่นี่นะครับและรู้สึกว่าจะไม่ใช่บ้านร้างด้วยนะมันจะเป็นคอกสัตว์มากกว่านะครับผิดหวังเอาเรื่องเลยเนี่ยขนาดมีชั้น2แต่ก็ไม่มีของอะไรเลยเลยเนี่ยเอาเป็นว่าเราเนี่ยไประบายอารมณ์กับเจ้าหมูน้อยข้างนอกหน่อยละกันอย่าคิดผิดนะครับระบายอารมณ์ความโกรธนะไม่ใช่ระบายอารมณ์ความไกลเอาละนะครับต่อไปเนี่ยผมก็จะเดินสำรวจสักนิดสักหน่อยละกันและดูเหมือนว่าข้างหน้าของผมเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่าเหล็กนะครับรู้สึกว่า RL ครับเนี่ยจะหาเหล็กได้ง่ายเอาเรื่องเลยทีเดียวเอาละไหนๆก็มาแล้วก็ขอขุดไปหน่อยละกันนะครับโดไปให้หมดนะไม่ให้เหลือเลยเมื่อขุดเหล็กเสร็จแล้วเนี่ยผมก็เห็นไก่เดินอยู่แถวละแวกนั้นนะก็ได้ทำการมาตีไก่ต่อนะครับนี่ไงตีไปอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วรู้สึกว่าแถวนี้ก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับก็ขอฆ่าไปด้วยเลยละกันนะครับอีกตัวแต่หลังจากที่ตีไก่เสร็จเนี่ยผมก็ได้มาดื่มน้ำนะครับตรงลำธารตรงนี้นะแล้วก็มีกล่อง craft ด้วยนะครับผมได้ craft กล่อง craft ออกมาเพราะว่าในตอนเนี้ยผมจะ craft เป็นในเรื่องของ shield นะครับหรือว่าโล่นั่นแหละนะโอเคตอนนี้ก็หาโล่ก่อนเหมือนจะเจอแล้วด้วยนะครับโล่เนี่ยก็ craft ไม่ยากนะครับโอเคก็ใช้เหล็ก1ก้อนแล้วที่เหลือก็เป็นไม้นะครับถือว่าประหยัดเอาเรื่องเลยนะแต่เราเนี่ยยังไม่สามารถใช้ป้องกันได้เต็มๆนะครับแต่ว่าใส่ไว้เฉยๆนะครับที่เราเนี่ยยังไม่สามารถใช้โล่มันป้องกันได้เนี่ยก็เพราะว่าเรายังไม่ได้อัพ stat ของโล่นั่นเองนะครับไปเกมไหนก็ต้องอัพ stat นะเนี่ยขนาดนี้ BloxFruits มายังต้องมาเจอการอัพ stat ในเกมนี้อีกสุดยอดไปเลยและดูเหมือนว่าข้างหน้านี้ก็จะมีอารยธรรมอะไรบางอย่างอยู่ด้วยนะครับเหมือนจะเป็นตึกอะไรสักอย่างหนึ่งนะไอเราเนี่ยก็คิดในใจเลยนะครับว่าต้องมีของเยอะแยะมากมายในข้างในนี้แต่พอเรามาถึงเท่านั้นแหละถึงกับตะลึงเลยนะครับเพราะว่าข้างในเนี่ยมันโล่งโจ้งนะครับมีแต่หินก้อนเดียวเนี่ยวางไว้ทำไมตรงกลางเมื่อขุดไปเนี่ยก็ไม่เจออะไรเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับไม่รู้ว่าเอาไว้ทำไมนะใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยละกันนะครับหรืออาจจะไว้ตกแต่งเฉยๆนะครับโอเคลองเจาะดูซิสักหน่อยละกันนะครับว่ามีอะไรไหมสรุปก็คือว่างเปล่านะครับทำมาเพื่ออะไรวะเนี่ยหลังจากที่ตัวผมเนี่ยได้ผิดหวังจากไอ้บ้านสองหลังนั้นมาก็เดินมาเจอตัวอะไรไม่รู้นะครับประหลาดมากเลยนะครับตัวนี้เหมือนไดโนเสาร์เลยก็ทำการตีมันไปสักครั้งหนึ่งนะครับเลยรู้สึกว่าตัวมันเนี่ยจะไม่ทำอันตรายให้เรานะครับแต่มันเนี่ยกลับวิ่งหนีเรานะและพาเราเนี่ยไปเจอกับสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวนะครับนั่นก็คือมังกรนั่นเองนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ควรเข้าไปใกล้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอกลับบ้านแล้วกันนะครับไม่อยู่ละเมื่อผมกลับมาถึงบ้านแล้วเนี่ยก็ไม่รอช้าเลยนะที่จะรีบวิ่งเข้าไปนอนนะครับเพราะว่าตอนนี้อยากจะเข้าวันที่3เป็นที่เรียบร้อยละเมื่อเช้าแล้วเนี่ยผมก็ได้เดินทางมากินน้ำต่อเลยนะครับเพราะว่าในตอนเนี้ยกระหายน้ำเป็นอย่างมากเลยเอาละได้เวลาออกเดินทางกันอีกรอบนึงแล้วนะครับเพราะเมื่อวานเนี่ยเราจะเจอมังกรก่อนนะครับและครั้งเนี่ยเราจะไม่ไปหามังกรแล้วนะในขณะที่ผมเนี่ยกำลังออกเดินทางต่อนะครับก็ได้เจอตัวประหลาดตัวหนึ่งนะครับยืนอยู่ริมแม่น้ำนะและดูเหมือนว่าไอสัตว์ประหลาดตัวนี้นะครับจะเป็นภัยต่อเราด้วยนะครับผมก็เลยทำการตวัดดาบไป2ทีนะครับทำให้มันเนี่ยสิ้นใจตายลงไปเฉยเลยนะครับง่ายเหลือเกินนะไอตัวนี้แล้วผมรู้สึกว่ามันเนี่ยจะ drop อะไรออกมาให้เราด้วยนะมันจะเป็นเนื้อของมันหรือเปล่านะครับแต่ว่า Real Life Minecraft เนี่ยเราไม่ควรกินอะไร มั่วๆซั่วๆนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรที่เรารู้จักเลยเนี่ยเรามากินแอปเปิลดีกว่านะครับก็ขอเก็บแอปเปิลไปก่อนเลยละกันในตอนนี้ หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้เดินทางกลับมาที่บ้านนะครับเพื่อที่จะมาย่างเนื้อแล้วก็ทำถังน้ำนั่นเองนะครับเพราะตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเนี่ยหิวน้ำบ่อยมากเลยนะครับเพราะงั้นต้องพกถังน้ำประจำนะและในขณะที่ผมเนี่ยกำลังออกเดินทางอยู่นะผมก็ได้เจอกับน้องวัว2ตัวนะครับน่าจะเป็นคู่รักนั่นแหละนะผมก็เลยทำการสังหารโหดนะครับเพราะว่าในตอนนี้ก็ไม่ได้กินเนื้อวัวมานานนะครับผมก็เลยทำการฆ่าไปเลยนะครับอ้าวมี3ตัวนี่หว่าในระหว่างที่กำลังออกเดินทางต่อเนี่ยก็ได้หันไปเจอมังกรเจ้าเก่าของเรานะครับเราก็รีบหาทางอื่นต่อเลยนะเพราะว่าไอ้ทางนั้นน่ะอันตรายจริงๆแล้วเมื่อผมเนี่ยลองเปลี่ยนเส้นทางดูก็ได้มาเจอกับกวางอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับน่าจะเป็นกวางป่าเลยนะไม่น่าจะเป็นกวางเรนเดียร์เพราะว่าถ้าเป็นกวางเรนเดียร์เนี่ยก็น่าจะเป็นจมูกสีชมพูนะครับหรือว่าสีแดงนั่นแหละนะโอเคตอนนี้ก็เจอแกะด้วยนะครับก็ขอฆ่าแกะด้วยเลยละกันเพราะว่าเผื่อมันมืดนะครับเราอาจจะกลับบ้านไม่ทันก็เลยจำเป็นต้องใช้เตียงนะครับเดินมาสักพักหนึ่งนะครับก็ได้มาเจอกับตัวอะไรไม่รู้เหมือนจะเป็นผีนะครับผมก็เลยทำการลองตีมันดูนะครับปรากฏว่าผมเนี่ยได้ night vision มาเฉยเลยนะครับเป็นโหมดตอนกลางคืนนะทำให้เราเนี่ยตาสว่างนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเราเนี่ยไปโดนไอ้ลูกกลมๆลูกนั้นน่าจะตายไหมนะครับแต่พอเราตีมันเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่เป็นอะไรนะครับน่าจะได้แค่ night vision นะจากนั้นก็เจอกับแมงมุมต่อเลยนะครับก็ทำการสังหารแมงมุมไปนะครับได้ยแมงมุมมาและในระหว่างทางเดินกลับบ้านเนี่ยผมก็ได้เจอกับเจ้าเก่าเจ้าประจำของเรานะครับนั่นก็คือตัวประหลาดตัวแรกของเราที่พาเราเนี่ยไปเจอหายนะมังกรนั่นเองนะครับผมก็เลยทำการลองตีมันดูนะครับปรากฏว่ามันเนี่ยวิ่งไปหามังกรอีกละแย่จริงๆเลยนะไอตัวนี้พาหาแต่มังกรนะครับและเมื่อกลับมาถึงบ้านเนี่ยผมก็ได้เรียนรู้วิธีการทำ stick นะครับเพิ่งรู้นะเนี่ยว่า stick ในเกมเนี่ยมันทำแบบนี้นะครับผมเนี่ยก็โง่ไปตัดใบไม้ตั้งนานนะครับกว่าจะได้แต่ละท่อนนี่โคตรจะนานเลยและที่ผมเนี่ยต้องทำ stick เนี่ยก็ไม่ใช่อะไรเลยนะครับเพราะในตอนเนี่ยผมอยากจะเป็นชาวสวนนะครับผมก็เลยทำการไป craft stick มาเพื่อที่จะทำพลั่วในการพรวนดินนั่นเองนะครับเมื่อหาทำเลเหมาะๆได้แล้วเนี่ยผมก็ทำการตักน้ำจากที่เก่านะครับเพื่อที่จะมาลงที่ใหม่นะแล้วก็ทำการพรวนดินไปเลย ตอนนี้นะครับเหลือแต่การเอาพืชผักลงนะครับแต่ในตอนนี้เราก็มีแค่อย่างเดียวนั่นแหละนะครับนั่นก็คือเม็ดข้าวนะโอเคตอนนี้ก็ขอพรวนดินไปก่อนเลยละกันนะครับก็วนไปรอบๆนี่แหละนะและในขณะที่ผมเนี่ยกำลังวางเม็ดข้าวนะก็ต้องตกใจเลยนะเพราะว่าผมเนี่ยไม่สามารถวางเม็ดข้าวได้นะครับและบล็อกไม้เนี่ยก็ได้ผุดขึ้นมาเฉยเลยนะมันเนี่ยได้เตือนผมนะครับว่าให้ผมเนี่ยอัพพลั่วก่อนนะครับให้ถึงเลเวล4นะต้องมาอัพ stat อีกละขนาดนี้ BloxFruit มานะเนี่ยเอาละเมื่ออัพ stat เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ขอมาวางเม็ดข้าวกันต่อเลยละกันนะครับครั้งนี้แหละวางได้ละก็ขอวางต่อไปนี่เลยนะครับให้มันหมดเลยละกันจากนั้นเราเนี่ยจะได้เข้าไปนอนสักทีนะครับโอเค วางต่อไปเรื่อยๆนี่แหละใกล้จะหมดละอีกแค่นิดเดียวเอาละตอนนี้นะครับเม็ดข้าวของเราเนี่ยก็หมดเป็นที่เรียบร้อยละก็ขอเข้าบ้านไปนอนหน่อยละกันนะครับตอนนี้ก็มืดเต็มที่ละนอนออกไปเลยวันที่4ของเราใช่หรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันนะครับเอาละนอนก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการผจญภัยใน Minecraft 24 ชั่วโมงนะครับสำหรับผมนะใน real life ด้วยนะครับอยากเอาเรื่องเลยนะ ก็อย่างว่าแหละนะครับแค่ 15 นาทีเพราะว่านี่มัน 24 ชั่วโมงนะครับถ้าเยอะกว่า 24 ชั่วโมงเนี่ยน่าจะได้หลายนาทีเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับอาจจะได้ทำต่อนะครับสำหรับคนที่ชอบก็ฝากกดไลค์ผมด้วยละกันสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับบ๊ายบายครับ